สำหรับสาย บิวตี้ นะคะ คนไหนที่เป็นสายสปอร์ตหรือว่าชอบทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น outdoor หรือ indoor นะคะ วันนี้เนมมี beauty item เด็ดมาแนะนำค่ะ เพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ เราก็จะเป็นเกี่ยวกับผิวหน้าของเราก่อนนะคะ ก็จะแนะนำเป็นกันแดดจาก Super Goop นะคะ Protect Tint ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดแล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยปกปิดพวกร่องรอยสิว หรือว่าร่องรอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าของเรานะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ เขามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือสำหรับใครที่ทำกิจกรรมแล้วก็อยากที่จะป้องกันแสงแดดด้วย แต่ว่าก็ยังอยากที่จะสวยอยู่นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าไม่อุดตันผิวแน่นอน เนื้อเขาบางเบาดีมากจริงๆค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นลูกรักของเนเลยค่ะ เป็นลิปบาล์มจาก Ultra Violet ค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยนะคะ ก็คือถ้าเราเนี่ยไม่อยากที่จะปากคล้ำนะคะ แล้วก็อยากที่จะปากกลอสเงาฉ่ำในระหว่างวันนะคะ ก็คือต้องตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยปกป้องปากของเรานะคะ จากแสงแดดค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเงาสวยฉ่ำให้กับปากของเราอยากแนะนำตัวนี้มากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่หาลิปกลอสหรือว่าลิปบาล์มเพื่อบำรุงริมฝีปาก แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็ตรงหัวของเขาอะค่ะ ก็คือจะเป็นรูปทรงที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เข้ากับปากเราได้ดีมากๆ ก็คือหยิบมาเติมระหว่างวันก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ต้องพกไว้เลยนะคะ และต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าเราขาดสีสันนะคะ เนก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ทินนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยค่ะ ก็คือติดทนด้วยนะคะ แล้วก็สีสันสดใสสวยงามมากๆ ตัวนี้เป็น Benefit Flora Tint นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าสีเขาจะให้ความ coral แล้วก็ระเรื่อนะคะ ก็คือตัวนี้ติดทนมากๆด้วย โดนน้ำ โดนแดดอะไรก็คือเอาอยู่มากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะตัวนี้ แล้วเราก็จะมาในส่วนของ body ร่างกายของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เนได้ลองใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ Ultra Violet Clean Skin นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยค่ะ เขาเป็นตัวมิสแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเราสามารถฉีดไปที่ร่างกายของเรานะคะ ทั้งแขนแล้วก็ขานะคะ แล้วก็พกไว้เติมระหว่างวันได้ด้วย คือถ้าถ้ายิ่งใครนะคะที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ก็คือพกไว้เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ นอกจากเขาช่วยป้องกันแสงแดดแล้ว เขายังช่วยปลอบประโลมผิวจากแสงแดดด้วย ซึ่งใครที่มีผิวไหม้มา หรือว่าถูกเบิร์นจากแสงแดดมาค่ะ ใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีส่วนผสมของอะโลเวราด้วย ก็คือปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆด้วยค่ะ แนะนำมากๆนะคะ ถัดมานะคะ เราจะพลาดของเรื่องกลิ่นหอมไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเราทำกิจกรรมเยอะมากๆเนี่ย เหงื่อเราก็จะต้องออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะกังวลเรื่องกลิ่นกาย นี่แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Perfume Mist นะคะ จาก Sol de Janeiro ค่ะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะ สีม่วงจะบอกว่าหวานละมุนแล้วก็ติดทนดีมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเราฉีดแค่ครั้งเดียวอะค่ะ ก็คือกลิ่นก็ติดทนนานมากแล้ว แต่ว่าหรือว่าถ้าเราอยากจะพกไปฉีดระหว่างวันดีมากๆเลยค่ะ จะช่วยให้เราอะ refresh แล้วก็สดชื่นมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่เราฉีดตัวนี้ เป็น perfume mist ที่แนะนำให้สายสปอร์ตหรือว่าสายที่ชอบทำกิจกรรมอะค่ะ พกติดตัวไว้ซื้อติดตัวไว้ได้เลยค่ะ เอาอยู่มากๆเลยตัวนี้ เรื่องกลิ่นกายนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Editor Favorite ประจำเดือนกรกฎาคมของเนเองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม Editor Favorite ของ Vogue Beauty Thailand ในเดือนถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ